วันนี้เราจะไปไหนกัน ติดตามรับชมนะคะทุกคนออกจาก ที่พักประมาณ
Nu tar vi en sån där bortåt, va?
บ่ายสอง
Så vi kan gå ner till stranden och titta. Eller ska vi gå till Central?
เซ็นทรัล โอเค ไปกัน
สวัสดีค่ะ เรายังคงอยู่ที่นี่ พัทยา ไทยแลนด์ วันพักร้อนของเรา หนีหนาวมาจากสวีเดนจ้า
ว้าเราชอบเดินทางด้วยรถสองแถวสะดวกมาก วิลลี่แกบโลแคปโซบราเราอยู่ใกล้ Terminal 21 นะคะ เส้นทางการไปของเราก็จะง่ายมากเลยทุกคน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เซ็นทรัลเขาเรียกว่าเซ็นทรัลอะไรล่ะ ที่ประจำของคุณสามีนะคะ เขาจะมีเราชอบกินอาหารที่ Food Center ค่ะ ที่ศูนย์อาหารที่จะมีอาหารไทยหลากหลายให้เลือก เมื่อวานทำสามีร้องไห้ ใครได้ดูคลิปบ้างคอมเมนต์มานะคะว่าสามีวันร้องไห้เพราะอะไร แล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยกันนะคะ
Nu är vi på Central.
เรามาที่นี่ค่ะทุกคน
Central Pattaya
โอ้อยู่ใต้ตึกโรงแรมฮิลตันนะคะ เดินหาที่เขียวๆทุกคนจ๋าชื่นใจจัง อุ้ยน้องนกน่ารัก อุ้ยไปแล้ว เมืองไทยตอนนี้ร้อนมากค่ะทุกคน สะอาดแล้วก็
Vi börjar från
ยะ
bil.
ราคาจับต้องได้ค่ะทุกคนชอบ Steak också
Mm.
homemade or half fish också.
Mm.
วันนี้ตามใจเขาค่ะทุกคนมาที่นี่คือเรามีอาหารหลากหลาย เมื่อวานคือวันสั่งส้มตำพริก1เม็ดให้คุณสามีกินค่ะ เขาเคยกินที่ หกสแกดูกัมมันรีสอร์ทแงวีฮาเดะไหนอีกแกดูมาบิดเดะแฮแฮดูแอตตา
Would you? Yeah, yes.
ตำไทยอีแกสตาร์คฟอได
Mm.
Men ikke i dag, jeg bare viser.
Ja.
Ja. เขาเคยมากินตำไทยที่นี่เขาชอบมากค่ะ เมีย
Is it okay we go and look a little bit?
ยะ ข้างหน้าก็จะมีศูนย์อาหารอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีอาหารมากกว่าโซนแรก เรียกว่าอะไรอ่ะ Beat Eat Beat Eat ออกเสียง S ยังไงอ่ะ
เราสองคนชอบที่นี่มากเลยนะคะ หลายๆ ครั้งที่มาก็จะมาทานอาหารมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นที่นี่ ที่ศูนย์อาหารด้านล่างของ Central Pattaya ค่ะ ตรงนี้มีซูชิ โอ้โหทุกคน เป็นร้อยหน้าเป็นพันกล่อง แล้วก็คุณสามีน่าจะเจอของที่เขาอยากจะกินแล้วนะคะ
Italiano
Mm.
en small medium โอ้ men när du har hel jag kan äta med dig.
Ja, men jag kan ta två små.
Ja.
Och någonting att dricka.
Ja.
Tar man det med sig sen då?
แล้วเราก็เดินมาเจอของที่เราอยากจะกินเหมือนกันนะคะ มีน้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิ จัดเป็นชุดไว้ น่ากินมากเลยค่ะ มีผักผลไม้ มีอาหารสดแล้วก็สะอาดมากๆสำหรับที่นี่นะคะ
มันใกล้บ้าน โอเคเอาไว้ตรงกลางไม่ก็ใส่ถือไปอ่ะ
แล้วเราก็มาถึงอาหารที่สองคน
Hammer.
พิซซ่าของคุณสามีค่ะแล้วก็ของวันนะคะเป็น
ชอบในร้านเดียวกันค่ะคุณสามีออเดอร์เป็นพิซซ่านะคะ
เขาเรียกว่า
ส่วนของเราเป็น
ไก่ซอสแจ่วแล้วก็สั่งเป็น
ไก่ ซอสจิ้มแจ่วกินกับเห็ดย่างและผักย่างอร่อยมากทุกคน
ผักย่างค่ะ Ja, oh, idag vi äter riktig mat.
ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เราสอง คนกินด้วยกันอย่างมีความสุขกัน เลยจ้า
Och Thomas bara hemma idag. กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนนี่เลย เราสองคนมาเที่ยวพัทยาจริงๆค่ะ แต่ว่า <laughs> เราต้องกลับถึงโรงแรมก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะทุกคน เดี๋ยว รถม้าจะกลายเป็นรถฟักทองค่ะทุกคน เที่ยวพัทยาแบบนี้ กลับถึงบ้านกลับถึงโรงแรมประมาณ 4-5 โมงเย็นค่ะ 6 โมงเย็นถือว่าช้ามากนะคะ กลับมาแล้วจ้า พักผ่อนตามอัธยาศัยต่อค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาชมพระอาทิตย์ตกดินที่ห้องกันนะคะ <laughs> ใครรอชมอะไรที่พัทยาบ้างลองคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะทุกคน ในขณะที่เรานั่งรอคุณสามี
ก็จะมาคุยค่ะ เรื่องที่ติดค้างเอาไว้ให้ที่จะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือที่วันบอกว่าเขาเป็นเทพีสันติภาพค่ะ ทูตวัฒนธรรมค่ะทุกคน ขึ้นรถหรือว่าไปไหนก็ตาม แล้วเขาเจอนักท่องเที่ยวที่จะเป็นชาวยุโรปนะคะ สามีวันสามารถพูดได้ทุกภาษาเลยค่ะ แต่ว่านิดๆหน่อยๆนะคะ นิดๆหน่อยๆ พอจะสื่อสารได้ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีโปแลนด์ อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ อะไรอีกล่ะ สเปน นะคะ ฝรั่งเศส เขาจะพูดได้นิดหน่อย พอเขาเจอแล้วเขาเจอเป็นภาษาที่เขาสื่อสารได้ เขาก็จะคุยกับทุกคน เราไปเดินตามเขานะคะ ก็ต้องหยุดรอให้เขาคุยก่อน บางทีไปเจอกันบนรถสองแถว แล้วเราจะลงแล้วอ่ะ เขายังคุยไม่จบประโยคนะ ก็ต้องนั่งเลยไปก่อนนะคะทุกคน <chuckles> นี่คือสามีวันค่ะ แล้วก็ทักทุกคนค่ะ ทักทุกคนที่เดินผ่าน หมาก็สวัสดีหมาด้วยค่ะเมื่อเช้า <chuckles> นะคะ ก็ยืนคุยกับหมา สวัสดีครับ สบายดีไหม หมาไม่ตอบจ้า ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตอนขึ้นเครื่องนะคะ ที่วันจะเล่าให้ฟังว่าเราดีใจมาก ภูมิใจนะคะ ตอนที่วันเปลี่ยนเครื่อง นั่งเครื่องสายการบินกาตาร์จะมาเปลี่ยนเครื่องที่ดูฮานะคะ ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยในขณะที่เปลี่ยนเครื่องก็จะมีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ในขณะที่เรากำลังนั่งพักกันรอเครื่องใช่ไหมคะ เดินเที่ยวนั่งพักแล้วก็จะเจอมานั่งในโซนที่เขาเช็คอินรอให้นักท่องเที่ยวขึ้นเครื่อง เครื่องรอบ2จะเป็นเครื่องใหญ่ค่ะ ที่แบบไม่แน่ใจว่ามีกี่ที่นั่ง เดี๋ยววันจะลงข้อมูลให้ชม แล้วก็สามีวันก็จะถามคนไหนจะไปไหนมาจากนอร์เวย์ใช่ไหมอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยได้รู้จักน้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ อายุประมาณ 25 ปี จะเดินทางไปภูเก็ตคนเดียวค่ะทุกคน แล้วมันก็เลยบอกว่า อุ๊ย เก่งจังเลย เธอไปภูเก็ตคนเดียว เขาเลยบอกว่าเขามาหลายครั้งแล้ว จนมีเพื่อนหลายชาติค่ะ เขาอยู่ในกลุ่มในสายอาชีพของเขานะคะ เป็นเพื่อนหลายชาติก็นัดกันว่าจะมาเจอกันที่ภูเก็ต ต่างคนต่างก็มา ส่วนน้องมาจากนอร์เวย์คนเดียว แล้วก็สวยมากเลยทุกคน แบบคล้ายๆ backpack อะค่ะ ก็มาเที่ยวแล้วเขาก็บอกว่าชอบมากภูเก็ตว่าเลย เออ ดีใจเนาะ อีกคนนึงก็เป็นผู้ชาย เขาจะมาหาแฟน ไม่รู้ว่าน้องคนไหนหรือเปล่านะคะ มีคอนโดอยู่ที่พัทยาค่ะทุกคน น้องอะทำงาน น้องผู้หญิงทำงานอยู่กรุงเทพ แล้วแฟนเนี่ยเป็นคนนอร์เวย์ค่ะ เขาก็จะลาพักร้อน ดันลาตรงกับวันพอดีเลยทุกคน ก็คืออาทิตย์ที่ 2 3 4 ของเดือนมกราคม 3 อาทิตย์เหมือนกันเลย เขาก็บอกว่าเขามีวันลาแค่ 3 อาทิตย์ วันก็มีวันลาแค่ 3 อาทิตย์ปีนี้นะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายดูแบบ smart นักธุรกิจมากๆเลยค่ะ วันไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไร เพราะว่าเห็นพนักงานแอร์โฮสเตสนะคะ service เขาดีมาก ทั้งๆที่เรานั่งมาในชั้น Economy นะคะ แต่ว่าเขาจะได้รับการดูแลดีมาก แล้วนั่งข้างวัน วันก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่าเขาได้รับข้อสิทธิพิเศษอะไรนะคะ ทีนี้ เขาก็ <laughs> มาแล้วค่ะ เขาก็จะไปหาแฟนเขานะคะที่พัทยาเหมือนกัน ก็เลยได้รู้จักหลายๆคนค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าต่างคนต่างก็ชอบเมืองไทยนะคะ นี่คือข้อดีค่ะทุกคน พอวันมาถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ คนเยอะมากนะ เรายังไม่จบนะคะ เราเดินมาถึงที่โรงแรมแล้วสามีเขาก็พักอยู่ข้างล่างค่ะ ก็มาเล่าต่อนะคะ เราก็พอมาถึงสุวรรณภูมินะคะ ทุกคน เราก็เห็นนักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วในขณะที่สามียืนรอคิวเนี่ย เขาก็จะชวนคุยค่ะ เขาเป็นทูตวัฒนธรรมอีหลีอีหลอเลย เขาก็จะคุย เธอจะไปไหน เธอจะไปยังไง อะไรแบบนี้นะคะ เราในฐานะภรรยามีหน้าที่เดินตาม เราก็ต้องให้เวลาคุณสามีคุยเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับทุกคนที่เขาเห็นอยู่ <laughs> ทั่วไป แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่น่ารักอยู่2เหตุการณ์ค่ะ ก็คือที่โรงแรมนี้จะมีทัวร์คนจีนเยอะนะคะ แล้วสามีก็ไปยืนคุยกับคนแก่คนจีนค่ะ เขาก็ต้องเขาคนจีนน่ะเขาก็สอนให้สามีวันน่ะคุยด้วย Google Translate ค่ะทุกคน สิ่งคำแรกที่เขาถามอ่ะคือเขามองวันแบบรู้สึกแล้วว่ามองแปลกๆ เขาก็พิมพ์เป็นภาษาเขาพูดเป็นภาษาจีนแล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษว่าเธอซื้อเมียเธอมาเท่าไหร่ เธอจ่ายเท่าไหร่ เขาก็คุยแบบคุยหยาบอะค่ะทุกคน คือหยาบแล้วก็หยาบคายกับเรา แล้วประโยคสุดท้ายก็คือถ้าฉันให้มากกว่าแล้วเธอให้เมียเธอมากับฉันได้ไหม ทุกคนไม่น่ารักเลยค่ะ วันเลยบอกสามีว่าเธอไม่ค่อยดีแล้วแหละ ที่แรกอะวันก็คิดว่าเขาว่าน่ารักอะไรเนี่ย เขาใช้คำว่าเปย์คือจ่ายสำหรับซื้อเมียเธอเท่าไหร่ วันคิดว่าเออสามีต้องให้เงินภรรยาหรือเปล่า เราคิดในฐานะสามีภรรยา แต่ดูจากคำแปลเขาแล้วเนี่ย คือหนึ่งเขาคิดว่าวันแบบ คิดว่าสามีวันซื้อบริการวันนะคะทุกคน หน้าตาแบบนี้เหรอ <laughs> คืออย่างวันนะจะไปแบบขายเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้อยู่แล้วมันแบบไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ก็นั่นแหละ วันเลยแปลแล้วสามีมันอ๋อฉันรู้ฉันรู้เราก็เลยเดินจากมาค่ะ กับสองรัสเซียค่ะทุกคน รัสเซียที่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ สามีวันก็พยายามคุยกับเขาแล้วก็พยายามแปลให้เขาฟังอะไรแบบนี้นะคะ แล้ววันเลยรู้สึกว่าบางคนเขาก็น่ารักค่ะ บางคนเขาก็ไม่น่ารัก แต่สามีวันน่ะเขาจะเริ่มด้วยการเจริญสัมพันธไมตรีอะทุกคนเขาจะน่ารัก คือช่วงพักร้อนของเขาก็ชอบเรียนรู้คนค่ะ แล้วก็ชอบคุยกับคนประมาณนั้นนะคะ วันก็ส่วนเราอะเป็นคนเลือกค่ะทุกคน วันก็ไม่ได้ทักทุกคน คนไทยทุกคนที่เดินผ่านวันก็ไม่ได้ทักทุกคนนะคะ แต่สามีวันก็จะทักทุกคนที่เดินผ่าน 100% ค่ะ อันนี้คือการมาถึง มาถึงประเทศไทยในวันที่ 4 แล้วนะคะ เดี๋ยววันที่ 5 ดูกันต่อว่าเขาจะมีแรงทักคนอื่นอยู่ไหม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่รับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้วันสองคนนะคะ เที่ยวแบบวันอาจจะแปลกตาจากคนอื่นที่คาดหวังว่าการมาเที่ยวพัทยาคุณจะได้เห็นอะไรบ้าง แต่แบบนี้คือวิถีชีวิตของวันกับสามีวันเลยค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ